ก็ในวันนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีการตั้ง ไอ วอ ให้เร็วๆนะครับ เหมือนคอมเหมือน อาร์ ยู เค เหมือนไฮไลท์สายไฮไลท์ประมาณนี้นะครับทุกคนครับ
ชุมทางชุมทางเสียงทอง ประกวดนักร้องมาประลองกันหน่อย พฤหัสศุกร์สิบโมงครึ่งพอดี เปิดช่องเจ็ดสีชุมทางเขาคอนพรขอ
ก็ก่อนจะมารับชมคลิปนะครับพี่มีเว็บดีๆมาให้ทุกคนเล่นนะครับ ก็คือแบบว่ามีคนเล่นเว็บนี้มาหลายคนแล้วได้ของดีๆมาจากเว็บนี้นะครับเว็บ เอ ที เอ็ม Spin นะครับทุกคนครับเราจะมาสอนสมัครสมาชิกเลยนะครับมันจะมีวิธีสมัครอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนก็ไปดูได้นะครับว่าสมัครยังไงนะครับก็ตอนนี้นะครับเราเข้าสู่ระบบมาเรียบร้อยนะครับจะมีเกมให้เราเลือกเล่นนะครับแต่ก่อนจะเล่นนะครับเราต้องเติมเงินก่อนนะครับแล้วก็มีวิธีเลือกเติมเครดิตง่ายๆอยู่สามรูปแบบนะครับแต่ตอนนี้เปิดแค่
Okay.
wallet ซองของขวัญนะครับทุกคนคลิกเข้าไปจะมีวิธีการเติมเงินนะครับทุกคนครับตัววิธีการใช้งานเลยนี่จะมีพวกนี้ก็ทำตามเข้าไปเลยครับแล้วก็เราจะได้เครดิตมาแล้วก็พี่ก็เติมไปก่อนหน้านี้เลยนะครับทุกคนเราก็จะมาเล่นสุ่มของรางวัลกันเลยนะครับทุกคนครับแล้วก็จะมีของรางวัลให้เราเลือกเล่นนะครับมีพวกเนี้ยพวกนี้พวกนี้พวกเนี้ยแต่พี่จะเลือกเล่นเป็นสุ่ม ไอ ดี บวก F นะครับทุกคนฟึบคลิกเข้าไปแล้วก็จะมีวิธีเลือกเล่นอย่างนี้เลยนะครับทุกคนครับกดสุ่มวงล้อตอนนี้เลยก็กดเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีกดไปเลย ก็ตอนนี้กดไปแล้วนะครับทุกคนครับ เฮ้ย เฮ้ย ห้าเค ติดโอบอกแล้วดวงไม่ดีเลยทุกคนแล้วเราจะกดรอบที่สองเลยแล้วกัน ที่ขอเติมเครดิตเพื่อความชัวร์ก่อนนะครับทุกคน ครั้งนี้แหละต้องได้นอนทุกคนครับ กดไป ขอแหละขอแหละเฮ้ย ก็โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราได้ ไอ ดี บวก F มาแล้วนะครับเราจะไปติดต่อทางทีมงานเขาเลยแล้วกันก็ตอนนี้นะครับทางทีมงานได้ตอบพี่มาแล้วนะครับเราจะเข้าเกมเลยแล้วกันนะครับเพื่อเช็ค ไอ ดี ก็นี่เลยนะครับ ไอ ดี บวก F นะครับทุกคนครับ เต็มชุดเต็มยศไหนดูของโอ้โหบอกเลยว่าตึงๆเลยทุกคน นี่นะครับทุกคนครับถ้าใครสนใจ ไอ ดี บวก F นะครับก็ลิงก์ใต้คลิป ก็โอเคครับก็วันนี้ก็อยู่กับพี่นะครับมังเซอร์ Channel นะครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้นะครับมีเด็กคนหนึ่งนะครับขอพี่มาว่าพี่ครับ ทำอันนี้ให้หน่อยนะครับทุกคนพี่ก็จะมาสอนให้ทุกคนในวันนี้นะครับทุกคนครับก็ฝากกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับถ้าสำหรับใครนะครับที่คลิปไม่แจ้งเตือนนะครับก็กดยกเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามมาอีกครั้งนึงครับเพื่อมาดูคลิปพี่เป็นคนแรกนะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีการยิงหัวไม่ใช่ก็ในวันนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีการตั้งไอวอให้เร็วๆนะครับเหมือนคอมเหมือน อาร์ ยู เค เหมือนไฮไลท์สายไฮไลท์ประมาณนี้นะครับทุกคนครับ ก็ช่วยกดไลค์คนละไลค์นะครับทุกคนมาดูกันเลย ก็อันดับแรกนะครับทุกคนครับเราก็อยู่ในโหมดโซนฟรีสไตล์นะครับนี่ก็คือโหมดที่เราจะมาฝึกการตั้ง ice wall นะครับทุกคนอันดับแรกนะครับเราต้องมีปืนใช้ก่อนนะครับทุกคนครับ
Okay.
ก็ตอนนี้นะครับทุกคนครับเราจะเข้าไปเล่นก่อนนะครับทุกคนครับเราจะเข้าไปเอา ice wall ในนี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการฝึกของเรานะครับทุกคน ก็เอา ice wall ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ก็โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ครับเราก็ได้ ice wall มาแล้วนะครับทุกคนเนี่ย ice wall คือแบบว่าการตั้ง ice wall ให้เร็วๆนะครับทุกคนมันก็ง่ายๆนะครับทุกคนครับคืออ่ะทุกคนเดี๋ยวพี่จะบอกพื้นฐานการตั้ง ice wall ก่อนนะครับทุกคนอันดับแรกนะครับเราต้องกด ice wall ก่อนนะครับเออเย้ย ก็ทุกคนครับพื้นฐานการตั้ง ice wall ง่ายๆนะครับที่ทุกคนต้องรู้นะครับวิธีแรกนะครับทุกคนเราต้องกด ice wall แล้วก็นั่ง นะครับทุกคนในการตั้ง ice wall นะครับ กดปุ่ม ice wall ก่อนแล้วก็กดนั่งปุ๊บ สะบัดหน้าจอให้ลงหรือว่า สะบัดหน้าจอให้ลงหรือว่าสะบัดเมาส์เร็วๆนะครับทุกคนปุ๊บแบบนี้ ปุ๊บ แบบนี้ทุกคนครับกด ice wall กดนั่งปุ๊บ เลื่อนหน้าจอลงประมาณนี้นะครับทุกคนทุกคนครับมีคนถามมาว่าครับทุกคนพี่ครับผมทำได้แล้วแต่อยากทำแบบเร็วๆต้องทำยังไงพี่แบบนี้ก็ง่ายๆครับทุกคนง่ายๆครับคือเราต้องแบบทำแบบเดิมๆครับแต่ต้องทำให้เร็วๆขึ้นแบบนี้ ฟึบแบบนี้ทุกคน ฟึบเร็วๆเร็วๆยิงกดตั้ง ice wall เร็วๆทุกคนครับต้องทำเร็วๆนะครับทุกคนฟึบ นี่ พอเรานั่งปุ๊บเราก็ต้องกดเลย ฟึบฟึบแบบนี้ ฟึบแบบนี้ครับทุกคนครับฝึก และนี่ก็คือสูตรตั้ง ice wall ของพี่นะครับทุกคน ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวพี่จะมาลองใช้ให้ดูเลยละกันในโหมดสร้างห้องละกันนะครับทุกคน เออ อุ้ย พี่จะลองเปิดกล้องนะครับทุกคนครับถ้าใครยังงงๆนะครับพี่จะลองเปิดกล้องนะครับเปิดกล้องแบบโชว์คีย์บอร์ดอะไรเงี้ยนะครับถ้าอยากให้พี่เปิดก็คนละไลค์นะครับทุกคนคนละไลค์ ก็โอเคครับทุกคนครับก็ทุกคนครับเมื่อกี้แบบหน้าจอก็อาจจะดำนะครับเพราะว่าพี่เซ็ตกล้องอยู่นะครับทุกคนมันก็แบบพังๆไปด้วยทุกคนครับโอ้ยดูคลิปนี้แบบว่าพี่ไม่ได้จัดเตรียมอะไรเลยทุกคนครับโอ้โหท้อเลย ก็ที่พี่สกอร์อยู่แบบนี้นะครับคือหน้าจอดำแถมเออเออ แถมแบบดูนะครับการตั้ง ice wall แบบนี้นะครับทุกคนครับปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับทุกคนตั้ง ice wall ก็ตอนแรกๆเราต้องฝึกช้าๆนะครับทุกคนฝึกช้าๆนะครับตอนแรกๆนะครับทุกคนครับ เราต้องแบบฝึกช้าๆแล้วก็พอเราทำเป็นทำคล่องตั้งไม่สวยแล้วแล้วก็ฝึกความเร็วให้มันเร็วขึ้นนะครับทุกคนแบบนี้ แบบนี้นะครับ ก็เปิดคีย์บอร์ดให้ดูแล้วก็ดูคีย์บอร์ดพี่นะครับทุกคน เมื่อกี้กล้องหล่น โอ้โห กล้องจะหล่นทำไม มาครับเลยดูดูดูของจริงของจริงจะโชว์
And how careless we
Yeah. All day and all night, we stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up.
ตายไปแล้ว ก็ทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่ก็ไม่ค่อยสบายเลยครับก็พยายามมาเล่นพยายามมาสอนแล้วก็ตัดคลิปนี้ลงนะครับก็ก็แบบเป็นไข้นิดๆนะครับไม่ไม่น่านอนดึกเลยทุกคนเป็นไข้เลยนะครับพี่นอนประมาณตีหนึ่งตีสองอะ ก็กำลังคิดคลิปว่าจะทำคลิปอะไรแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรก็แบบดึกดึก เออเออโอ้โหโอ้โห โอ้ย เอ้า บอกแล้วพี่เล่นไม่เก่ง นี่ยิงไกลหัวแตกมันจะฟักงง ก็ทุกคนครับพี่ก็บอกกับเขานะครับว่าเล่นปืนอะไรก็ได้นะครับขอแค่ยิงหัวก็พอเล่นปืนอะไรก็ได้แบนสไนแล้วก็ระเบิดนะครับเราขอเล่นปืนกลหน่อยละกัน ปืนกลยิงหัวครั้งแรกในชีวิตเห็นแต่แบบคนทำไฮไลท์เขาแบบยิงปึ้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 งเราเราทำว่าละกันทุกคนบอกเลยนะครับการเล่นแบบนี้คือครั้งแรกของพี่เลยนะครับทุกคนเอาปืนกลยิง ปืนกลยิง เออ เออ เฮ้ยไม่ตาย โอ้โห ซ้ำศพด้วยทุกคน
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we
เอาเด็ก
Yeah. All day and all night.
ก็คนนี้ก็เป็นเพื่อนพี่เองนะครับเป็นเพื่อนพี่นะครับเป็นพี่พี่หรือเพื่อนดีวะก็เอาง่ายๆเป็นคนรู้จักกันนะครับทุกคนก็ก็ถ้าใครชอบคลิปสอนยิงหัวแบบนี้นะครับสอนตั้งไอวอลแบบนี้ก็ฝากกันกดไลค์คนอะไรให้ด้วยนะครับเพื่อให้มีราคาแบบนี้ต่อไปนะนานๆทีสอนนะครับทุกคนปกติไม่เคยสอนเลย เขาอยู่ไหนอะ เออ เอา ปั่นปั่นปั่น ปั่นปั่นทุกคนครับก็เล่นแบบนี้ปกติแหละก็แบบว่าทุกคนครับก็พี่ก็สอนการตั้งไอวอลแล้วก็มาเล่นมาปั่นกันเลยแล้วกันนะทุกคนอันนี้ ตั้งไอวอลง่ายๆนะครับทุกคนอ่ะแบบช้าๆฟึ่มช้าๆช้าๆแบบนี้นะครับทุกคนช้าๆนะครับแต่เร็วๆ หลังมานี่คือตายนะทุกคนครับ อุ้ยเอ๊ะโอ้โห กดไอวอลไม่ได้ทุกคน อุ้ยเขาเขาบวกมาแล้วครับทุกคน นังเส้นเรือเอาสกินปืนมาทุกคนครับ เอ้า <laughs> ยิงแบบงงๆยิงแบบงงๆยิงแบบงงๆครับก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็เอาสนุกนะครับทุกคนครับก็ประมาณนี้คีย์บอร์ด ก็เอาเป็นว่านะครับทุกคนครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่ทำคลิปอะไรนะครับที่แบบไม่ใช่คลิปสอนแบบว่าเป็นคลิปแบบชิวๆอะไรก็ได้นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนก็ก็รอให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับก็คลิปนี้พี่ขอตัวไปแล้วนะครับใครทำเป็นก็บอกพี่ด้วยนะครับการตั้งไอวอลแบบเนี้ยมันก็นั่งตั้งง่ายๆนะครับสอนตั้งไอวอลแบบเร็วๆแบบเนี้ยก็ทำได้ง่ายๆนะครับทุกคนก็ขอตัวไปแล้วนะครับทุกคนครับไปแล้วบ๊ายบายคนดูกดตามและแชร์พี่ด้วยบ๊ายบาย